กล้วยปิ้งอร่อยๆ น้ำราดหวานฉ่ำมาพร้อมกับเครื่องแน่นๆ กล้วยปิ้งทรงเครื่องไปเริ่มต้นลงมือทำกันเลย การทำน้ำราดกล้วยปิ้ง ใช้น้ำตาลทราย 60 กรัม หรือเศษ 1/4 ถ้วยตวง น้ำตาลปี๊บ 300 กรัม หรือว่า 1 ถ้วยตวงแล้วตักออก 1 ช้อนโต๊ะ ใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลโตนดอะไรใดๆก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบ น้ำ 30 ml เปิดเตาใช้ไฟอ่อนนะคะ คนไปเรื่อยๆจนกระทั่งน้ำตาลปี๊บละลายหมดและส่วนผสมเริ่มเดือด ใส่กะทิลงไป 250 ml ใช้กะทิกล่องหรือว่าจะคั้นเองก็ได้ นมสด 100 ml ใช้นมกล่องนมขวดหรือนมโรงเรียนก็ได้ใช้นมยี่ห้ออะไรก็ได้ เกลือเศษ 3/4 ช้อนชา คนส่วนผสมด้วยไฟอ่อนจนกระทั่งเดือด ถ้าอยากได้น้ำราดกล้วยปิ้งที่ข้นหนืดขึ้น สามารถเพิ่มระยะเวลาที่ใช้เคี่ยวส่วนผสมหรือลดปริมาณของเหลวในสูตรลงอย่างเช่นลดปริมาณของน้ำนมหรือกะทิ บางสูตรอาจจะมีการเติมแป้งต่างๆเพื่อช่วยเพิ่มความข้นของน้ำราด แต่ว่าสูตรนี้ป้าไม่ได้ใช้แป้งนะจ๊ะ หลังจากที่ส่วนผสมเดือดแบบนี้แล้วปิดเตาได้เลย เทส่วนผสมที่ได้ลงไปในชามแล้วพักทิ้งไว้ให้เย็นก่อนใช้ เมื่อเขาเย็นตัวลงอาจจะรู้สึกว่ามีไขมันลอยอยู่ที่ผิวหน้า ซึ่งเป็นเรื่องปกตินะ ก็แค่คนให้เข้ากันก่อนใช้เท่านั้นเอง ตอนนี้ไปเตรียมในส่วนของกล้วยกันนะคะ กล้วยที่ใช้เราสามารถเลือกใช้เป็นกล้วยน้ำว้าห่ามหรือกล้วยน้ำว้าสุกก็ได้ ถ้าใครจะเลือกใช้กล้วยน้ำว้าสุกไม่ใช่เลือกใช้แบบสุกจนเละนะคะ เอาแบบสุกกำลังกินเนาะ นำกล้วยมาปอกเปลือกวางบนเตาใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ปิ้งเป็นเวลา 20-30 นาทีหรือจนกระทั่งได้ที่ตามต้องการ ถ้าใครมีเตาถ่านใช้เตาถ่านเลยนะคะ วันนี้ป้าขี้เกียจจุดเตา ป้าใช้เตาอบหม้ออบลมร้อนหรือหม้อทอดไร้น้ำมันได้ไหม ได้แน่นอนมาดูกันเลยจ้า ถ้าจะใช้เตาอบ วอร์มเตาอบให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วนำกล้วยวางบนตะแกรง อบไฟบนล่าง 200 องศาเซลเซียส ป้าไม่ได้เปิดพัดลมนะ อบเป็นเวลา 30-35 นาที หรือจนกระทั่งได้กล้วยที่มีลักษณะตามต้องการ ในระหว่างที่อบพลิกกลับด้านกล้วยสักหนึ่งรอบด้วยนะคะ ไม่มีตะแกรงวางบนถาดได้ไหมป้า วางได้นะคะ แต่ว่าต้องเพิ่มระยะเวลาที่ใช้อบกันเอาเองนะ ถ้าใช้ถาดจะอบนานกว่าใช้ตะแกรง ถ้าจะใช้หม้ออบลมร้อนหรือหม้อทอดไร้น้ำมัน วอร์มเครื่องให้เรียบร้อย จากนั้นนำกล้วยเข้าอบที่ 180 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 30-35 นาที พลิกกลับด้านกล้วยสัก1รอบด้วยนะคะ ในระหว่างการอบ นำกล้วยที่ปิ้งหรืออบแล้วมาทับให้แบน ป้าหาที่ทับกล้วยไม่เจอไม่รู้เอาไปไว้ที่ไหน ถ้าไม่มีไม่เป็นไรค่ะ เราสามารถใช้มีดใหญ่ๆหน่อยตบๆได้ หรือจะใช้มือกดๆๆแบบนี้ก็ได้ เอาที่สะดวกนะคะ ระวังมีดบาดด้วยเนอะ เอาจริงๆมะ รู้กันแต่เรานะ อย่าไปบอกคนอื่น ข้างหลังกล้องนะคะ ป้าใช้สากทุบๆๆแบบนี้เลยค่ะ ง่ายดี เนื่องจากคลิปนี้เป็นกล้วยปิ้งทรงเครื่อง ดังนั้นป้าก็จะเตรียมเครื่องต่างๆไว้ใส่กับกล้วยของเราด้วย ถ้าใครไม่อยากทำแบบทรงเครื่องก็ใช้แค่กล้วยแล้วก็น้ำราดก็ได้นะจ๊ะ แอบกระซิบบอกอีกนิดนึง น้ำราดสามารถใส่เนยเค็มเพิ่มลงไปได้สัก1ช้อนโต๊ะนะ ก็จะนัวขึ้นแต่ว่าส่วนผสมเนี่ย มันอาจจะมีเป็นไข่ๆเม็ดๆลอยอยู่ผิวด้านบนของตัวน้ำราดได้ เวลาจะใช้ก็แค่คนๆๆเขาซะหน่อยก็แล้วกัน เครื่องที่ป้าเตรียมไว้ในวันนี้จะมีฟักทอง มันม่วง ข้าวโพด เผือก ฝอยทอง แล้วก็มะพร้าวอ่อน ตัวมะพร้าวอ่อนเนี่ยบางคนอาจจะใส่ลงไปในน้ำราด แล้วก็เคี่ยวกับน้ำราดเลยก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่ชอบเนาะ ฟักทอง มันม่วง ข้าวโพด เผือก นึ่งหรือต้มให้สุกก่อนใช้ด้วยนะ อยากใส่อะไรเพิ่มใส่ได้เลย อยากตัดอันไหนทิ้งก็ตัดได้เลยค่ะ เดี๋ยวมาลองแพ็คใส่กล่องให้ดูนะคะ เผื่อว่าใครจะทำขาย อันนี้เป็นกล่องเบอร์ HTP 104 ตัดกล้วยเป็นชิ้นขนาดตามต้องการใส่ลงไปในกล่อง 1 กล่องป้าจะใช้กล้วย 4 ลูก เพิ่มได้ลดได้แล้วแต่ชอบนะคะ จากนั้นตักเครื่องต่างๆใส่ลงไปปริมาณตามชอบได้เลย ถ้ายังไม่กินก็แยกน้ำราดใส่กระปุกไปนะ แต่ถ้าจะกินเลยก็ตักน้ำราดราดลงไปโลด ตัวน้ำราดพยายามคนทุกครั้งก่อนใช้นะคะ สำหรับ1กล่องป้าจะใช้น้ำราดทั้งหมด2กระบวย ใส่มากกว่านี้ได้ ใส่น้อยกว่านี้ได้แล้วแต่ชอบ ตัวน้ำราดถ้าใช้ไม่หมดเก็บแช่ตู้เย็นเอาไว้ใช้วันหลังได้ มาดูต้นทุนวัตถุดิบกัน ต้นทุนวัตถุดิบน้ำราดกล้วยปิ้ง1สูตร น้ำตาลทราย1บาท50สตางค์ น้ำตาลปี๊บ10บาท80สตางค์ เกลือ75สตางค์ กะทิ23บาท นมสด5บาท รวม41บาท5สตางค์ น้ำราดกล้วยปิ้ง1สูตรนะคะ จะใช้ราดกล้วยปิ้งได้ประมาณ 14-16 กล่อง สมมุติว่าราดได้14กล่อง ต้นทุนวัตถุดิบน้ำราดกล้วยต่อ1กล่องจะอยู่ที่2บาท93สตางค์ กล้วยที่ป้าใช้ในคลิปวันนี้ซื้อมาหวีละ30บาทมี14ลูก 1 กล่องป้าใช้กล้วยทั้งหมด 4 ลูก ดังนั้นต้นทุนวัตถุดิบค่ากล้วยจะอยู่ที่ 8 บาท 57 สตางค์ต่อกล่อง เครื่องต่างๆที่ป้าใส่ลงไปในกล่อง ป้าชั่งน้ำหนักแล้วก็คิดออกมาแล้วนะคะ ต้นทุนวัตถุดิบเฉพาะค่าเครื่องนะ จะอยู่ที่ 11 บาท 80 สตางค์ต่อ 1 กล่อง ถ้าคิดตามนี้ต้นทุนวัตถุดิบต่อกล่องจะอยู่ที่ 25 บาท 30 สตางค์ แพงเหมือนกันเนาะ ถ้าอยากลดต้นทุนเปลี่ยนกล่องให้มีขนาดเล็กลง แล้วก็ใส่กล้วยใส่เครื่องต่างๆให้น้อยลงได้นะคะ ต้นทุนวัตถุดิบที่คิดให้เฉพาะค่าวัตถุดิบตามรายการที่แสดงไว้แล้วเท่านั้น อะไรไม่ได้เขียนแปลว่าไม่ได้คิดให้ แล้วก็ยังไม่รวมค่าที่ค่าแรง ค่าแก๊ส ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าถุง ค่าช้อน ค่าจิปาถะอื่นๆ ราคาขายขายกี่บาทดีคลิปนี้ตอบยากมากเลยค่ะ เพราะว่ากล้วยแต่ละแหล่งแต่ละที่ราคาต่างกันมากๆ แล้วอีกอย่างหนึ่งเครื่องที่ใส่ลงไปแต่ละคนใส่ไม่เท่ากันแน่นอนนะคะ ป้าอยากให้ลองคิดและคำนวณต้นทุนด้วยตัวเองอะค่ะ บวกกำไรที่พอใจแล้วค่อยตั้งเป็นราคาขายนะ แต่ถ้าเป็นป้ากล่องเนี้ยป้าจะขาย 49 บาท
เอาละค่ะ สุดท้ายฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าหนึ่งด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เอาละค่ะ สุดท้ายฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าหนึ่งด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เอาละค่ะ สุดท้าย <laughs> เอาละค่ะ สุดท้ายฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าหนึ่งด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เอามาอีกทีนึง อย่างตั้งใจ